สุภยี การครั้งนี้เราคิดว่า รังชังโบ คงจะปราบแผ่นดินหงสาได้ นายทัพรังชังโบ การครั้งนี้กลับมา มีชัยชนะหรือให้กลับมา
การกลับมาในครั้งนี้อย่างสมศักดิ์ศรี หม่อมฉันอาสาเป็นนายทัพ ย่อมไม่ทำให้พระองค์ต้องผิดหวัง หม่อมฉันมีชัยชนะจากสงครามของแผ่นดินหงสา
นี่ เราหวังผลจะผิดอย่างแน่นอน ว่ารังชังโบต้องมีฝีมือ แล้วไหนแล้วพระดาวประจำเมืองของข้าพเจ้า มังมทยาอยู่ไหน พระลูกท่านน่ะ
คือกำลังเสด็จกลับมาพระเจ้า
มังมนยากำลังมานะพระพุทธเจ้าค่ะ
หัวจะปวดกับมังมนทยา ไอตัวแรกว่าลำเยอะไอตัวสองเนี่ยลำหนักกว่าอีก
เฮ้ยเลยเลยเลย อย่าเลยอย่าเลย ดูสิแม่ดูลูกฉันมันทำสิ เลยเลย อย่าเลยอย่าเลย อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลย อยากลำนะเป็นพระเอกนักลำเหลือเกินเดี๋ยวกูจะให้ลำกลับจันทบุรีเลยนะเถอะไอ้นิว มึงลำไปเลยนะ อย่าเลยอย่าเลย
อ้าว สุภยี ลูกท่านยังไงมังมทยา
ไหวไหมลูก
ไหว
ไหวไหมลูก
ไหว
ทำตัวแบบนี้เนี่ย
ท่านพ่อ เขาฉันเราตามมดมาเรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ
ทำไมต้องทำตามมดล่ะ
นุ่ม
ท่านราชวงศ์มีอะไรเกิดขึ้น ทำไมลูกข้ามาพัทยา ต้องทำตามมดด้วย
ก็บุตรชายท่านปรารถนาต้องการอยากจะรำทุ่งเล่ยกทัพกลับทัพ เราก็สนองให้ลูกชายท่านแล้วไง
จริงไหมเนี่ยครับเพราะว่าแผนการครั้งนี้ของแม่ทัพลางชังโบเขาบอกเพียงสู้เพียงแค่เคี้ยวหมากแหลกแต่มัวแต่ลำก็ยังค่ะทวงก็ยังค่ะ
ถ้าท่านชนะศึกกลับมา ใครประสงค์อยากจะขออะไรกับข้าพเจ้าเชิญเถิดลางชังโบ
ในการทำสงครามก่อนหน้านี้ คงมีหลายคน ที่ดูถูกหม่อมฉัน ว่าหม่อมฉันคงทำศึกครั้งนี้ไม่ได้ ไม่จริงหรอก คนอย่างหม่อมฉันลังชังโบ ถ้าอยากจะอยู่เหนือใครและเอาชนะใคร หม่อมฉันย่อมทำได้ถ้าหม่อมฉันจะทำ และสิ่งที่หม่อมฉันจะขอ สิ่งแรก หม่อมฉันขอ